สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนนั่นเองค่ะ เราก็มาเช็คกันไปเลยว่าแต่ละลัคนาราศีดวงชะตาของคุณจะมีจุดเปลี่ยน จุดที่ดีและจุดที่ต้องระมัดระวังอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะคะ แน่นอนว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็จะมีช่วงที่ดาวพระพุธดาวประจำตัวของคุณทำการโคจรโยกย้าย และไม่เพียงแค่ดาวพระพุธโยกย้ายค่ะ เดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนค่ะ ที่มีดวงดาวทำการโคจรโยกย้ายค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธ ดาวพระอังคาร ดาวพระพฤหัส ตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์และดาวพระเกตนะคะ ดังนั้นทุกๆลัคนาราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงในระบบชีวิตทั้งนั้นเลยนะคะ ใครจะได้รับผลดี ใครจะได้รับผลกระทบย่อมแตกต่างกันออกไป ตามพื้นดวงชะตา ตามจังหวะลีลาชีวิตของแต่ละคนค่ะ แต่ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ คุณไม่ต้องกังวลเลย ดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่ในช่วงหนึ่งเมษายนเป็นต้นไปเลยก็ว่าได้นะคะ ถือว่าดวงดีดวงเฮงมากๆเลยนะ ในเดือนเมษายนนี้ยังไงก็ต้องติดอันดับหนึ่งในสาม หนึ่งในสี่ลัคนาราศีที่ดวงดีประจำเดือนเมษายนอย่างแน่นอน เพราะมีดาวหลายดวงนะคะ โคจรมาอยู่ที่เรือนลาภะของคุณนั่นเองค่ะ ซึ่งลาภะหมายถึงโชคลาภหมายถึงเงินก้อนโต หมายถึงโอกาสและความสำเร็จนะคะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระอาทิตย์ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดในเรือนลาภะด้วย มหาอุดหมายถึงชัยชนะ หมายถึงมีมากมีล้นนะคะ ดาวพระพุธเอง ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณ ก็เข้าไปอยู่ในเรือนลาภะเฮงมากๆเลยอย่างที่สมัยบอกไปนะ เรามาพิจารณากันไปแต่ละมุมแต่ละด้านกันเลยค่ะ มาเจาะเริ่มต้นที่เรื่องการงานสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ตั้งแต่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า ดาวพระราหูโคจรเข้ามาอยู่ที่ราศีเมษนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะเอื้ออำนวยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น มีชื่อเสียงมีเกียรติยศนะคะ มีการติดต่อเจรจากับผู้คน การงานหลายสิ่งหลายอย่างจะราบรื่นมากยิ่งขึ้น ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนให้โอกาสค่ะ คุณจะมีเครดิต คุณจะมีความน่าเชื่อถือ เอ่อ คุณจะมีความน่าเชื่อถือ จะหยิบจับทำสิ่งใดมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จได้ อาจจะช่วงแรกๆนะคะ เจอกับอุปสรรค เจอกับปัญหา เจอกับความไม่ลงตัวไม่ลงรอย ซึ่งเป็นธรรมดาของทุกคนอยู่แล้ว แต่พอระยะเวลาผ่านไป ชาวลัคนาราศีมิถุน คุณจะมีหัวคิด คุณจะมีแนวคิด คุณจะมีทักษะ มีความสามารถในการจัดการกับปัญหาเหล่านั้น ได้เป็นอย่างดีค่ะ ใครที่ทำงานประจำ เป็นพนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศ ข้าราชการ หรือรัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะ คุณมีโอกาสที่จะเกิดช่องทางรายได้ เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาจากใครที่มี เอ่อ เงินเดือนประจำเพียงอย่างเดียว อาจจะได้มาเป็นนายตัวเอง อาจจะได้มาหยิบจับทำธุรกิจเพิ่มเติม แบบนี้ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ค่ะ ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอยู่แล้วนะคะ การค้าการขายคล่องตัวมากยิ่งขึ้น มีความคึกคักหมุนสะพัดเงินได้ดีนะคะ คุณจะมีการดีลงาน มีการติดต่องาน มีการประสานงานกับผู้คนมากขึ้น ถ้าได้ทำข้องเกี่ยวกับออนไลน์สื่อโซเชียลหรือต่าง เอ่อ หรือต่างประเทศทางไกลลักษณะนี้ก็จะมีมุมที่ดีเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ในด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมิถุนกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดที่กำลังจะมีการ เอ่อ ทำธุรกรรมหรือว่านิติกรรมเกี่ยวกับที่ดินบ้านรถจัดการเอกสงเอกสารสัญญงสัญญาต่างๆ เกี่ยวกับหลักทรัพย์จะมีมุมที่ดีและราบรื่น บางคนเอารถมาต่อพรบภาษีต่างๆนานานะคะ ก็ทำได้สะดวกทำได้ง่าย หรือบางคนมากไปกว่านั้นมีการขายรถเพื่อที่จะซื้อคันใหม่ เอาคันเก่าไปเทิร์นลักษณะนี้ค่ะ ก็เทิร์นได้ราคา มีคน เอ่อ ชาวลัคนาราศีมิถุนบางคนก็อาจจะต้องการซื้อบ้าน ต้องการมองหาบ้าน ต้องการดูโครงการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับสถานที่ที่คุณพึงพอใจ บางคนกำลังมุ่งหาที่ว่างปล่อยเช่าเพื่อที่จะไปเช่าทำธุรกิจหรือค้าขายอะไรบางอย่าง ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ที่ที่คุณพึงพอใจ มันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ คุณจะมีความโชคดีด้านอสังหาริมทรัพย์ แล้วก็เลขบ้านเลขรถ จะนำพาโชค จะนำพาความดวงดีดวงเฮงมาสู่ตัวคุณ การพูดการเจรจาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้น ถือว่าเป็นการพูดและได้เงินปากพารวยนั่นเองนะคะ ต้องยอมรับว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น มีมุมในเรื่องของความสามารถในการพูด สามารถชักชวน เอ่อ ชักจูง สามารถพูดโน้มน้าวจิตใจผู้คนได้ค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้า มีลูกค้ามาซื้อของเราปั๊บ อย่าพยายามใช้ลูกน้องออกไป คุณไปดีลงานเอง คุณไปพูด คุณไป present สินค้าของคุณเองแบบนี้จะดีกว่านะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์กันบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ รู้สึกว่าจะปลอดโปร่งโล่งใจมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ฐานะดี มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่มีความมั่นคงทางการงานลักษณะนี้นะคะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีมิถุนว่าพยายามประคับประคองหน่อยนะ ในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการงอน น้อยใจ พูดจากันคนละภาษาเข้ามาบ้าง แต่ไม่ได้รุนแรง หรือเอ่อโหดร้ายกระทบกับตัวคุณอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็อาจจะมีงอนๆกันบ้าง น้อยใจกันบ้างตามประสาลิ้นกับฟันนะคะ ในเรื่องของอุบัติเหตุและสุขภาพนะคะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนให้เช็ครถเช็คราให้ดี เดินทางโดยเรือก็เช็คด้วยมีเสื้อชูชีพหรือเปล่านะ รวมถึงระมัดระวังของแหลมของมีคมนะคะ สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องยึดติดเลยคือในช่วงนี้ต้องมุ่งมั่นไปที่เรื่องของการงาน และเรื่องของการเงินมาก โอกาสจังหวะมันมาเอื้อต่อคุณแล้ว คุณจะหยิบจับทำสิ่งใหม่ทำสิ่งใดเพิ่มสามารถที่จะริเริ่มได้เลย ไม่ต้องรอให้พร้อมก่อนนะคะ ขอเน้นคำนี้ หลายๆคนน่ะจะชอบตอบสมัยว่าขอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยเริ่ม อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องรอให้พร้อมแล้วเมื่อไหร่ล่ะจะได้เริ่มอีกนานเลยไหม หรือยังไงลักษณะนี้คุณต้องตอบตัวเองให้ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนสมัยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่าน ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวคุณเองนะคะ สวัสดีค่ะ